สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องป้าอ้วนค่ะ วันนี้ป้าอ้วนจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำหมักขี้แพะกันนะคะ เป็นวิธีที่ทำง่ายมากๆ ใครก็ทำได้นะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆ แล้วก็ง่ายต่อการใช้งานมากๆเลยนะคะ ก่อนที่จะไปชมนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ ใช้ตาข่ายสีเขียววางบนกะละมังนะคะ เพื่อที่จะทำการเทขี้แพะนะคะ ป้าอ้วนขอบอกไว้ก่อนนะคะ ไม่ได้ทำได้แค่ขี้แพะนะคะ ทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขี้หมู ขี้วัว ขี้ควาย สามารถทำแบบนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ พอเทใส่แล้วนะคะ ทำการหุบตาข่ายสีฟ้านะคะ เพื่อที่จะทำการมัดนั่นเองค่ะ ป้องกันการหลุดร่วงของขี้แพะร่วงลงไปในน้ำนั่นเองนะคะ มัดให้แน่นเลยนะคะเพื่อนๆ อย่าให้หลุดนะคะเสร็จแล้วนำภาชนะที่เป็นถังนะคะ นำมาวางแล้วก็นำขี้แพะที่มัดใส่ตาข่ายสีฟ้าเนี่ยวางลงไปแล้วเติมน้ำลงไปให้เต็มพอดีเลยนะคะ ให้มิดถุงของขี้แพะนั่นเองค่ะเมื่อเติมน้ำได้ท่วมแล้วนะคะ เราก็จะทำการปิดฝาหมักไว้อย่างนี้ทั้งหมด1เดือนนะคะเพื่อนๆ พอผ่านไปแล้ว1เดือนนะคะ ขี้แพะของเราก็จะปล่อยน้ำปุ๋ยออกมาแล้วนะคะ ไปอยู่ในน้ำนั่นเองค่ะ ช่วงระหว่างนี้เราก็จะทำการสะเด็ดน้ำออกก่อนนะคะส่วนขี้แพะที่ได้นะคะ เราก็จะนำไปเลี้ยงไส้เดือนได้อีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ดังนั้นแล้วทำน้ำหมักขี้แพะแล้วเราก็ยังได้ขี้แพะเนี่ยมาเลี้ยงไส้เดือนด้วยนะคะ เพราะว่าการเลี้ยงไส้เดือนไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ ปุ๋ยขี้แพะล้วนๆนะคะแต่ต้องไปผ่านการล้างหรือหมักน้ำออกซะก่อนนะคะเพราะว่ามันจะเค็ม ไส้เดือนของเราก็จะตายนั่นเองค่ะ ส่วนน้ำหมักที่ได้นะคะเราก็จะนำมากรอกใส่ขวด น้ำนะคะที่ เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เวลาจะใช้ก็ทำการเขย่าขึ้นลงขึ้นลงสัก 2-3 รอบก่อนนะคะแล้วเติมลงไป ในฝักบัวนะคะขั้นตอนนี้สำคัญนะคะเหมือนที่ป้าอ้วนบอกไว้ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะว่าให้ทำการห่อ ผ้าตาข่ายสีฟ้านะคะป้องกันขี้เขาหล่นลงมาในน้ำนะคะ มันก็จะไปตันในหัวฝักบัวของเรานั่นเองนะคะ ใส่น้ำหมักขี้แพะ1ฝานะคะแล้วก็เติมน้ำให้เต็มบัวรดน้ำของเราเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำการนำไปรดต้นไม้ของเรานั่นเองนะคะ อาทิตย์ละ1ครั้งก็ทำให้ผักของเรางามและเด้งสวยกรอบน่าทานนั่นเองค่ะ แถมยังปลอดสารพิษด้วยนะคะ สรุปแล้วนะคะเราก็จะมีภาชนะของเราที่สำหรับรองก็จะเป็นกะละมังนะคะวางด้วยตาข่ายสีฟ้านั่นเองนะคะเพื่อนๆเทขี้แพะลงไปนะคะเสร็จแล้วมัดปากถุงให้สนิทนะคะป้องกัน ขี้แพะของเราหล่นลงไปใน ถังนะคะเผื่อเวลาเราไปใช้มันจะไม่ตันหัวฝักบัวนะคะใส่ลงไปในภาชนะเป็นถังนะคะเติมน้ำให้ท่วมแล้ว ปิดฝานะคะเพื่อนๆหมักไว้1เดือนนะคะแล้วนำ ขี้แพะของเราขึ้นมาจากน้ำนะคะมาสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วเอาไปเลี้ยง ไส้เดือนได้เลยนะคะเพื่อนๆส่วนน้ำนะคะ น้ำหมักขี้แพะของเราก็จะทำการเอาไปผสมนะคะผสมน้ำสำหรับ รด พืชผักของเราปลอดสารพิษ ทำให้ผักของเรานี่กรอบอร่อย และงามด้วยโดยไม่ต้องพึ่งสารเคมีไม่ต้องพึ่งปุ๋ยเคมีอีกต่อไปค่ะคิดว่าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะเป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆสาระดีๆก่อนใครนะคะจากช่องป้าอ้วนนั่นเองนะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆที่รับชมรับฟังจนจบคลิปนี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ